มีผู้ชายชาวอินเดียคนหนึ่งครับ เขาอายุ 35 ปี เขาน่ะกลืนลูกไก่คือลูกเจี๊ยบเนี่ยแหละ กลืนแบบทั้งเป็นเลย คือเป็นความเชื่อของเขาหวังจะรักษาโรคมีลูกยาก ทีนี้ก็ทำให้ขาดอากาศหายใจครับ แต่ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ทันอยู่ดี ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อแบบไหนนะ ความเชื่อมันแปลกมากจนทำให้เกิดเหตุเสียชีวิตดังกล่าว เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ผู้ชายคนนี้เขากลับมาถึงบ้านนะ เขาบอกว่ามีอาการวิงเวียน พวกสมาชิกในครอบครัวเขาก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาล ในตอนนั้นนะแพทย์ก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะเป็นอะไร ไม่รู้สาเหตุของการเสียชีวิต ก็เลยทำการผ่าตัดเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง ทีนี้ก็เริ่มผ่าจากลำคอก่อนเลยของผู้ที่เสียชีวิตนะ เจอลูกไก่ขนาด 20 เซนติเมตรนะติดอยู่ในลักษณะแบบว่าตัวยู แล้วลูกไก่เนี่ยนะมันก็เลยขวางทั้งทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินอาหารครับ ก็เลยทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจน หายใจไม่ออก แพทย์บอกว่าลูกไก่ที่ยาว 20 เซนติเมตรเนี่ยนะติดอยู่ในรูปตัวยู อาจจะเป็นเพราะว่ามันพยายามจะกระพือปีกอะคือมันยังไม่ตายตอนที่กินเข้าไปนะ เหมือนกับกินเข้าไปทั้งตัวไม่เคี้ยว ก็เลยทำให้อุดกั้นทั้งหลอดลมแล้วก็หลอดอาหารที่มันเชื่อมต่อระหว่างคอกับกระเพาะครับ ตลอดเวลาการทำงานที่ผ่านมานะ แพทย์บอกว่าได้ชันสูตรศพมาแล้วประมาณ 15,000 ราย แต่ว่าเนี่ยเป็นรายแรกเลย ที่เจออะไรที่มันแปลกขนาดนี้ทีนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาครับ เขาก็บอกว่าครอบครัวนะเขาบอก คือผู้ชายคนนี้ต้องการอยากจะมีลูกมาตลอดเลย หลังจากแต่งงานมา 15 ปีแล้วไม่มีลูกสักทีไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ก็รู้สึกสิ้นหวังและไม่รู้ว่าเกิดมาจากอะไรก็เลยจะไปทางไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์บอกว่า ต้องกลืนลูกไก่ทั้งตัวเข้าไปนะ แบบว่าไม่ให้มันตาย เป็นความเชื่อของเขาอะไสยศาสตร์ประเภทไหนก็ไม่รู้ ผู้ชายคนนี้ก็เลยจ่ายเงินไปประมาณ 79 บาท ไปซื้อลูกไก่ตัวหนึ่งสีดำแล้วก็กลืนเข้าไปทั้งตัว อันเนี้ยมันก็เลยน่าจะนำไปสู่การเสียชีวิตของเขา ก็เป็นไสยศาสตร์ในแบบฉบับของอินเดีย คือเจอไสยศาสตร์มาเยอะแต่ว่าแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแปลกเกินไปใช่ไหม ที่จริงอินเดียก็มีความเชื่อแปลกๆหลายอย่างครับ ที่ไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังกินอะไรอยู่ แล้วเกิดกัดแก้มตัวเองโดยบังเอิญอะเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยแปลว่ากำลังมีคนด่าเราอยู่ แล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องตากระตุกนะ ของคนไทยจะเป็นแบบว่าขวาร้ายซ้ายดีอะไรใช่ไหมทีนี้ของอินเดียก็เป็นแบบเดียวกันครับ แต่ว่าจะเป็นสลับกันนะเพศหญิงกับเพศชาย ถ้าเพศหญิงเนี่ย ตาขวากระตุกแปลว่าจะโชคร้าย แต่ถ้าเป็นผู้ชายตาซ้ายกระตุกแปลว่าจะโชคร้ายสลับกันแค่นี้แหละ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าถ้าเกิดมีใครเดินข้ามตัวคุณนะ ตัวคุณจะเตี้ยลง ต่อมาก็เป็นเรื่องของการทำสัญลักษณ์จุดแต้มสีนะ ถ้าเกิดว่าทาจุดสีดำไว้ที่หลังหูก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ย จะช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นคิดร้ายกับเรา อันต่อมาอันนี้โคตรแปลกครับ ถ้าเกิดว่ามีใครเอานิ้วมาจิ้มตาเราโดยแบบไม่ตั้งใจแบบเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะ ต้องให้คนที่เอานิ้วจิ้มตาเราคนนั้นน่ะ ใช้นิ้วเดิมที่จิ้ม วนรอบดวงตาเรา7รอบ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โดนจิ้มทีเดียวไม่พอใจต้องให้เขาเอานิ้วมาเขี่ยๆรอบลูกตา7รอบอีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นจะโชคร้าย ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็ออกแนวน่ารักหน่อยนะ แบบว่าถ้าเกิดกำลังจะออกจากบ้าน แล้วตอนนั้นอยู่ดีๆจามขึ้นมาน่ะ ห้ามออกเลย ไปนั่งอยู่ในบ้านซะ พักใหญ่ๆค่อยออกมาทีนึง ถ้าเกิดว่าจามอีกเนี่ยก็กลับเข้าไปในบ้านซะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อหลายๆแบบของอินเดียเขาครับ แต่ว่าความเชื่อในทางไสยศาสตร์เนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ ทำให้คนเสียชีวิตได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ